เป้าหมายของเราก็อยู่อีกห้ากิโลครับ นี่กำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับ
ตัว โบโบเรียน
ครับตั้งแต่นี้นะครับก็เริ่มนะครับ เริ่มขึ้น ไต่เขาแล้วนะครับ นี่จะเป็นสวนผลไม้นะสวนผลไม้ เรียนมังคุดนะครับสองข้างทาง
ออกไปตึ้งแล้วว่าว่าเราตรงไม้แล้วเนาะ เราผมก็ว่า
ก็ตั้งแต่นี้นะครับเป็น จุดไฮไลท์นะครับของการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราจะเริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับไต่ขึ้นไต่เขาขึ้นไปนะครับ เป้าหมายของเราคือฝะข้ามเขาไปอีกลูกครับ ข้ามเขาไปอีกหนึ่งลูก สังเกตนะครับสองข้างทางมีทุเรียนนะครับสวนทุเรียน ซึ่งปีนี้นะครับได้ข่าวว่าทุเรียนกิโลละสองร้อยกว่าบาทนะครับเกรด เอ สองร้อยกว่าบาท ตรงนี้จะส่งนอกอย่างเดียวนะครับส่ง ลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับ กว่าจะถึงเป้าเป้าหมายนะครับ อ่าข้างล่างจะมีน้ำนะครับ สายธารนะครับ น้ำตก จะ น้ำตก อะไรนะ
อะไรเนี่ยตกแล้วเหรอพี่ดม
หัวหัวเสียนด้วยอะไร หัวเสียน มาความฝัน
พี่ดม ฉันว่าพี่ดมไม่ต้องซื้อรถหรอกซื้อรถซื้อเครื่องเครื่องบินดีวะ
นะครับ
<laughs> บินไปเลยง่ายวะพี่ดมไม่ต้องกระตกกระเทือนเยอะ
แต่ละเคสที่ได้มานะครับไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายนะครับ
ฮะ บิน บินเลยทำดีไล่เจอที่บ้านพอตาตัวนั้น
ต้องใช้ความพยายามสูง
ฮะ
ต้องใช้ความพยายามสูงมากนะครับ
เอา
ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดจุดนะครับที่ว่า หวาดเสียวมากนะครับ ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาก่อนวันนี้
ขึ้นควนไขหดเลยนะครับ
เขาเขา ไม่ก็ไม่อย่างนั้น
อ่าก็มีรถสวนมานะครับรถในพื้นที่นะครับ
วันวะ
นะครับข้างทางจะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ดูขึ้นขึ้นเนินครับขึ้นเนินขึ้นสูงมากครับ ต้องใช้ความพยายามสูง ต้องบีบแตรตลอดนะครับเพราะรถสวน นะครับ อ๋อ โอ้ยโอ้ยขึ้น ยอดเขาแล้วครับ
ได้แค่แข็งกันเดียว
ขึ้นขึ้นขึ้นยอดเขาแล้วครับ
เออนะ
ต้องลุ้นครับต้องลุ้นกันนะครับ
ด้านล่าง
อ๋อ
โน่นโน่นโน่น
อ๋อดูดูครับดูดู
อ๋อดูด้านล่างโน่นโน่นโน่น
ดูกันด้านล่างครับด้านล่างครับ ดูขึ้นยอดเขามาครับด้านล่าง
มันตอนเรียนเพจไหมอ่ะ
อืม ข้างล่างจะเป็นทุเรียนหมดเลยครับทุเรียนทั้งหมดเลย มากครับคือ ยังขึ้นต่อนะครับยังขึ้นต่อยังไม่ถึงยอดนะครับยังไม่ถึงยอดเขา
เราเดินเราเดินมากับยาย
เออ
เราเดินกับยายเรามันต้องต้องเราไม่มีรถ
ต้องใช้เกียร์ต่ำสุดนะครับถึงจะขึ้นได้
ตรงกลางตรงกลางให้มันวัดวัด แต่ว่าก็วัดวันนี้ เราด้วยวันเราแต่เราทุกก่อนเรามีรถใช่ไหม การรถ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 
เขาชันมากเลยครับสูง ชันมากเลย อืม
ง่ายเด็กว่าอะไรนะ
อืม <laughs> ทุกคนหายใจกลั้นหายใจกันหมดนะครับ
ปีเตี้ยนน้ำว่า
ด้วยความที่ว่า
มาถึง
เสียว
เราแบบใช่ไม่กดว่า
หมอปลาเป็นยังไงบ้างครับหมอปลาซึ่งหมอปลามาครั้งแรกนะครับ
อยากอยากเติมไปหมอปลา
เมื่อกี้เราก็ข้ามนะครับข้ามยอดเขามาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลง
เรากำลังจะข้ามแม่น้ำเราจะข้ามสายน้ำ
ลงเขา ลง ลงเขาแล้วก็ผ่านน้ำตกเดี๋ยวผ่านน้ำตกนะครับ
ลงทิศขวาได้ไหมพี่ชม ขวาอย่างผมก็มีเที่ยงด้วย ซ้ายลงไปตรงนี้มันก็ตรงกลางแล้ว
อ่ามันต้องเข้าตรงกลาง
ตอนนี้เรากำลังลงเขานะครับ
เอาตีตานุเป็นลูกบ้านจังลูกฟ้า
ว่า
ฟ้าเป็นไฟฟ้าเข้ามา
เรียบร้อย
ฟ้าเข้าหมดแล้ว
โคลี่ลงมาในกระจนขึ้นเรียบร้อย ลงมาเรียบร้อย
มี
มาในกระจนเรียบร้อย
บ้านเลขที่หมดแล้วครับบ้านเลขที่หมดแล้ว
มาในกระจนเออลงมา
อุ้ยลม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 
อะไรอะไรนะเขาเรียกโรงเรียนเอกชนมาที เรียนเรียนแปลงๆเป็น จ้าเจ้าจ้ามันรู้สึกว่ามัน คิดได้หรอ ว่าเป็นจ้าของขึ้นเลย อันนี้อย่างน้อยนะต้นมันเนี้ย มันได้คือกันได้บันไดไปช่วยเดินมันบันไดลงมาเลย
เดี๋ยวก็แลมันยาวมาทั้งนี้
ครับก็เจออุปสรรคนะครับทางติดลม รถติดลมแล้ว ลำบากมากนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ ใกล้ถึงเป้าหมายนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เข้ามาในสวนเจออุปสรรคอีกแล้วนะครับวันนี้ฝนตกข้างใน แล้วก็ทำให้ ถนน นะครับ มันลื่น ติดลม ครับ เห็นมันเลย ฮะ ครับ ติดลม ก็ต้องแก้ไขนะครับแก้ไขกันไป ต้องรู้ทัน รู้ทิศทาง นะครับเราก็จะไปทางที่ไม่ติดลมนะครับสู้ๆครับก็อยู่ในสวนทุเรียนเข้ามาเป็นสิบกิโลนะครับหลายสิบกิโลภาค นะครับก็คงจะใช้แรงงานต่างชาติมาช่วย <laughs> ลูกน้องของน้องชายนะครับ ซึ่งได้ มาดูแลสวนทุเรียนนะครับก็มีลูกจ้างทั้งเป็นคนไทยที่มาเก็บแล้วก็มีคนที่ทำงานนะครับก็ ทำมาถูกต้องทุกคนนะครับ ได้ดูแลอยู่
ครับก็มีนะครับมี พวกน้องๆ ชาวเมียนมานะครับมาช่วยกัน นะครับรถติดลม โดยการนำของนายหัววันชัยครับ
ก็มี ขึ้นไม่ว่ารัก ลอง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 ย่องย่องย่องอันแรกวะ
เอาเลย เอาครับเริ่มปฏิบัติการแล้วนะครับเอานับหนึ่งสองสามเอาไปแล้วพอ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 แล้ว โอเคครับ โอเค ครับก็ โดนโดนโดน ครับขอบคุณมากน้องๆขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ภาษาเมียนมาขอบคุณว่าอะไรอ่ะ ฮะ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
เจจิจิมา โอเคครับ
แดงมา เจียนได้ที่ได้ที่เอาไปลงมิวสิก
โอเคครับขึ้นมาได้แล้วนะครับ ขอบคุณนายหัววันชัยนะครับนายหัววันชัยครับพาลูกน้องมาหกเจ็ดคนนะครับมาช่วย
พี่เจียนเอาไปใช้เพลงโน้เพลงเพลงไอ้นุ่มเลยหน่อยพี่เจียนเจียนเจียนแดง นี่
แดง
เดี๋ยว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 ก็ หนังนี่ไปเจียน หนังนี่มา
ทั้งเหนื่อยครับจะเป็นลมแล้วครับ Nattarahtpt
ขอบคุณมากนะแดงนะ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  นะ ไปแน่แดง
ไอแดงหมาคู่ชีพของเสี่ยวันชัย นะครับ เหนื่อยครับแทบจะเป็นลม
ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่ใช้แรงงานต่างชาติ
กว่าจะขึ้นมาได้ครับ ใช่ครับ
ครับ นี่คนที่บันทึกนะครับอืมบันทึกเหตุการณ์ตลอดนะครับภาค เป็นไงบ้างเป็นเป็นเป็นไงบ้างครับภาควันนี้
ลุ้นกันเหนื่อยครับ กว่าจะผ่านมาได้ครับปัญหาอุปสรรคมีมากมายนะครับ เมื่อกี้ครับกว่าจะขึ้นมาได้ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาซึ่งต้องเกณฑ์คนงานพม่ามาเกือบสิบคนนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อุปสรรค ย่อมมีมาพิสูจน์ ความสำเร็จของพวกเราครับ เราไม่ยอมแพ้ครับ เดินหน้าสู้ต่อไปครับเพื่อเป้าหมายของเราครับสู้ๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นะครับ ดูสภาพรถนะครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นะครับนี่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 
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่นะครับ เละเทะตมเป๊ะตะเละเตะเตะ นะครับ คิดว่าวันชัยบอกว่าข้างบนน่ะ มีลมมีอะไรอีกคงจะขึ้นไปไม่ได้นะครับ เราก็ไปหาที่ กลับรถไว้ นะครับ ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดนะครับ
เอาเราไปจอดตรงไหนนี่
นี่เลยไม่เลย
ข้างในก็ไม่ได้ใช่ไหม
ลื่น
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยว
ได้ลื่นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวไปไปตรงนั้นก็ได้โอเค นี่นะครับ วันชัย เคสเบียร์ร้าน นะครับ โอเคเคส ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ไม่ได้ทุกคนนะ ให้กาใกล้ธรรมะกิจการใน